คติความเชื่อในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คติความเชื่อในการตั้งหมู่บ้าน การเลือกภูมิประเทศเพื่อตั้งหมู่บ้านในภาคอีสานจะเห็นได้ว่ามีหลักสำคัญอยู่ 3 ประการคือต้องเลือกทำเลที่ประกอบด้วย 1. น้ำ 2. นา 3. โนน เพื่อการสร้างบ้านเมือง ส่วนคติความเชื่อของชาวอีสานในการดำเนินชีวิตนั้นชาวอีสานจะมีความเชื่อที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษกล่าวคือ ความเชื่อในอำนาจลี้ลับที่เหนือธรรมชาติและเชื่อในการครองเรือน การทำมาหาเลี้ยงชีพ สิ่งใดที่โบราณห้ามว่าเป็นโทษ และเป็นความเดือดร้อนมาให้ก็จะละเว้นและไม่ยอมทำสิ่งนั้น สำหรับความเชื่อในการตั้งหมู่บ้านก็ไม่ต่างกันนัก ชาวอีสานมีการนับถือ ผีบ้าน และแถน หรือ ผีฟ้า มีการเซ่นสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อให้ช่วยปกป้องรักษาลูกหลาน มีการตั้งศาลเจ้าปู่ไว้ที่ดอนปู่ตา ซึ่งมีชายภูมิเป็นโคก น้ำท่วมไม่ถึง มีต้นไม้ใหญ่หนาทึบ มีการก่อสร้าง ตูบ เป็นที่สถิตของเจ้าปู่ทั้งหลายตลอดจนการตั้ง บือบ้าน หลักบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลของหมู่บ้าน และมีการเซ่น ผีอาฮัก คือเทพารักษ์ ให้ดูแลคุ้มครองผู้คนในหมู่บ้านให้อยู่ดีมีสุขตลอดไป เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยมีคนล้มตายผิดปกติเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ชาวอีสานถือกันว่า หลักโงย ต้องทำพิธีตอกหลักบ้านใหม่ให้เที่ยงตรง มีการสวดมนต์เลี้ยงพระสงฆ์ ทั้งนี้เพราะชาวอีสานมีความเชื่อในการตั้ง หลักบ้าน เพราะหลักบ้านเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผังชุมชนระดับหมู่บ้าน และเปรียบเสมือนหัวใจของบ้านเมื่อชุมชนเติบโตขึ้น หลักบ้านก็พัฒนาไปสู่ หลักเมือง ดังที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในประเทศไทย คติความเชื่อในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คติความเชื่อในการตั้งหมู่บ้าน